สวัสดีค่ะคุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปที่สอง ซึ่งเราจะมาถักเชื่อมต่อตรงไหล่ นะคะ แล้วก็ถักลายริม รอบคอ แล้วก็ลายริมรอบชายเสื้อ ค่ะมาดูมาถักกันต่อเลยค่ะ ในคลิปแรกนะคะเราก็ถักมาถึงกันตรงนี้ที่ คุณป้าทำให้ดูเนาะเราก็จะได้เสื้อมาแบบนี้นะคะ พอเราได้ แบบนี้แล้วถักได้ครบนะคะทั้งสองด้าน มาดูการเชื่อมต่อกัน การเชื่อมต่อเราจะพลิกกลับด้านนะคะเอาด้านในออกมาถัก อันนี้ไหมอีกด้านหนึ่งที่เราตัดไว้เราจะเก็บไปด้วยเลยนะคะ หรือจะใช้เข็มสอยทีหลังก็ได้ อันนี้คือด้านในนะคะ เราจะถักหลักต่อหลัก หลักที่สองแล้วก็ถักแบบนี้ แล้วก็เลื่อนห่วง จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้หลักเขาตรงกันแค่นั้นเนาะ พอมาถึงตรง ช่วงที่เราทำโซ่ไว้ตรงนี้เราก็โซ่หนึ่ง โซ่สองก็ได้นะคะข้ามไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาเนียนขึ้นเนาะ จากนั้นก็หลักต่อหลักต่อไป ตรงนี้ก็มีสี่หลัก เขาก็จะยากนิดนึงตรงนี้เนาะ ทำให้ดูด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ หลักสุดท้าย ค่ะตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะตัดใหม่เลยนะคะ แล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อย มาดูด้านที่เราใช้งานนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หลักต่อหลักเขาจะทำให้มองไม่เห็นเนาะ จะได้งานออกมาแบบนี้ ค่ะทำตามนี้เลยทั้งสองด้านนะคะ ต่อไปเราจะมาถักลายริม รอบคอนะคะ จะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะคะตรงที่ จุดที่มองไม่ค่อยเห็นตอนที่เราจะเชื่อมแถวนะคะ เริ่มต้นโซ่หนึ่งเราจะถัก คอทอหรือถัก X นะคะลงในทุกหลัก เพราะว่าตรงนี้ จะเป็นลายแบบนี้ ตรงที่โซ่สองเราจะถัก แค่ 1x จากนั้นเราก็จะถักหลักต่อหลัก ถักตามนี้เลยค่ะ เราจะถัก รอบเลยนะคะถัก X แถวแรก ลายที่เราจะทำการถักตรง คอเสื้อจะมีอยู่สองแถวนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้ตรงที่เราถักเยื้องไว้แบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นไปตรง ไหล่ ตรงช่องลายนี้เราจะถักแค่ 2x ต้องดูที่งานของเราด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่ามันตึงเกินไปก็ใช้ 3x ได้นะคะ ไม่มีอะไรตายตัวเนาะการถักดูที่เนื้องานของเรานะคะ เพราะการดึงเส้นไหมจะไม่เท่ากันเนาะ ค่ะถักไปโดยรอบเลยพอมาถึง ตรงอีกฝั่งหนึ่ง เราก็ถักเหมือนกันเลยนะคะตรงนี้ก็หลักต่อหลักไป ให้จบแถวเลยนะคะ พอจบแถวแล้วเดี๋ยวเราจะมาถักในแถวที่สองกันค่ะ เราก็ถักมาจบแถวแล้วนะคะทีนี้มาดูในแถว ต่อไปซึ่งก็มีสองแถวนะคะลายริมรอบคอ โซ่หนึ่งถัก X จากนั้นโซ่8ถัก X ในหลักต่อไป จะได้แบบนี้นะคะ โซ่8เหมือนเดิม ถัก X ในหลักต่อไป ทำแบบนี้ตลอดทั้งแถวเลยค่ะ เป็นลายง่ายๆเนาะ จะได้งานแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูงานที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ จะได้รวดเร็วเนาะ เขาจะได้ออกมาแบบนี้นะคะเราจะถักรอบคอเลย เป็นระบายเล็กๆเนาะ ค่ะพอเราถักเสร็จแล้วจะได้งานหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะถักตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปถัก ตรงลายริมรอบชายเสื้อกันนะคะ มาถักลายริมรอบชายเสื้อกันนะคะเราจะเริ่มต้นตรง ข้างๆตัวเสื้อ ตรงช่วงห่วงนี้นะคะ เริ่มต้นโซ่3ถักลงในห่วงนี้ให้ได้5หลัก ในห่วงแรกเขาจะ5หลักทั้งที่เราทำโซ่ จากนั้นโซ่2ลงตรงห่วงต่อไป โซ่2ห่วงต่อไปก็5หลักเหมือนเดิม จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมโซ่2ถัก X ในห่วงถัดไปโซ่2จะถักสลับแบบนี้นะคะแถวแรกนี้ งานเขาจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูแถวที่2กันนะคะ พอเราถักได้ครบแถวจะได้งานหน้าตาแบบนี้เขาจะลงตัวแบบนี้เลยนะคะสำหรับลาย มาดูแถวที่2เขาก็จะมี2แถวนะคะ เริ่มต้นโซ่1ถัก X 1หลัก โซ่3 X ลงในถักหลักถัดไปเลยนะคะ โซ่3ข้าม1หลัก ถัก X โซ่3 X ลงในหลักถัดไป เขาจะได้ลายแบบนี้ โซ่3เราจะข้ามตรงนี้เลยมาตรงหลักแรกนี้ ซึ่งก็จะเหมือนตอนที่เราขึ้นต้นนะคะ เขาจะโซ่3ตลอด X ลงในหลักถัดไป โซ่3ข้าม1หลัก ถักแบบนี้ตลอดทุกช่วงลายนะคะ โซ่3 X ในหลักถัดไป เราก็จะได้2ช่วงลาย โซ่3ข้ามตรงนี้มาเลยมาตรงหลักแรกตรงนี้ เราก็จะได้ลายริมแบบนี้นะคะเราก็ได้มา3ช่วงลายแล้ว ถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ แล้วก็มาจบแถวตรงนี้ก็ตัดได้เลยนะคะ เก็บไหมให้เรียบร้อยสำหรับเสื้อของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูที่ตัวที่สำเร็จเรียบร้อยก็จะได้งานแบบนี้นะคะค่ะถักตามนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะลากันในคลิปนี้คุณป้ามีเรื่องมาเล่าท้ายคลิปนะคะ คือตอนนี้ช่องฮอมโครเชต์ของเราได้เปิดสมัครสมาชิกแล้วนะคะสำหรับคนที่สมัครสมาชิก ก็จะมีค่าใช้จ่าย แต่สิ่งที่สมาชิกจะได้รับมีความพิเศษมากมายนะคะ เช่นได้ดูคลิปก่อนใครสมาชิกจะได้ดูคลิปที่ไม่เคยลงในช่องนะคะ โดยเฉพาะการขยายชิ้นงาน ซึ่งก็มีสอบถามเข้ามาในช่องนะคะ ว่าอยากจะถักให้ตัวเสื้อกระโปรงใหญ่ขึ้นทำยังไง ซึ่งคุณป้าจะอัพลงในที่ช่องสมาชิกนะคะ ใครที่อยากจะดูก็เข้าไปสมัครกันได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ